สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง How to Be นะครับ วันนี้ช่อง How to Be จะพาทุกคนมารู้จักกับคีมชนิดต่างๆนะครับ คีมที่ผมพูดถึงนี้ไม่ใช่คีมที่ใช้ทาหน้านะครับ แต่เป็นคีมที่ใช้สำหรับการ บีบจับตัด ดัด หรือคีมย้ำสาย คีมปอกสายนะครับ คีมเป็นเครื่องมือจับยึดชนิดหนึ่ง ใช้สำหรับการจับชิ้นงานเพื่อทำงานใดๆ ให้ติดกันหรือดึงชิ้นงาน นอกจากนั้นยังใช้จับ บีบ ดัด ตัด คือใช้ในงานตัดวัตถุที่ไม่แข็งแรงมากนัก เช่น ลวด สายไฟฟ้า ใช้ในการขันท่อ หรือสลักล็อกขนาดเล็ก คีมแต่ละประเภทได้รับการออกแบบมาให้ใช้งานเฉพาะทาง และมีรูปร่างกับโครงสร้างที่แตกต่างกันไป แต่มีโครงสร้างพื้นฐานคล้ายกันตามลักษณะการใช้งาน การออกแบบของคีมจะมี การออกแบบด้ามจับ ที่มีส่วนโค้งเพื่อผ่อนแรงเรา จุดหมุน และจุดตัด ยิ่งจุดตัดกับจุดหมุนใกล้กัน ยิ่งทำให้ออกแรงได้น้อย คีมบางตัวออกแบบมาเพื่อใช้งานหลายหน้าที่ เช่น ทั้งในการจับงานและตัดชิ้นงาน คีมบางแบบมีข้อต่อเลื่อนที่สามารถปรับขนาดความกว้างของปากได้ ผมจะมาแนะนำคีมแต่ละประเภทที่ผมใช้งานกันครับ คีมปากจระเข้หรือคีมตัดข้าง เป็นเครื่องมือช่างที่มีลักษณะการนำไปใช้งานได้อย่างหลากหลาย ปากคีมมีคมไว้สำหรับตัดด้านข้าง และสามารถใช้งานอเนกประสงค์ทั้งบีบ จับ ตัด ดัด และล็อกชิ้นงาน ได้ภายในตัวเดียว คีมปากจิ้งจกหรือคีมปากแหลม มีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ คือปากจะยาวและแหลม ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความแม่นยำในการจับงาน และสามารถเข้าซอกมุมเล็กๆได้ ส่วนมากใช้ในงานดัดตัดวัสดุต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ต้องการ ทั้งนี้คีมปากแหลมยังมีรูปแบบการออกแบบ มาให้ใช้งานแบบเฉพาะเจาะจงในงานนั้นๆ เช่น งานไฟฟ้า งานเครื่องประดับ และงานอื่นๆอีกมากมาย คีมชนิดต่อมาคือคีมตัดนะครับ คีมตัดมีลักษณะการทำงานคล้ายกรรไกร ออกแบบมาเพื่อตัดลวดหนาๆตะปูหรือตัดโค้งๆ โดยใช้แรงบีบจากด้ามจับกดเพื่อให้วัตถุขาดจากกัน โดยใช้คมของปากคีม นิยมอย่างแพร่หลายทั้งงานช่างและงานไฟฟ้า คีมปากขยาย ปากคีมมีลักษณะโค้งมน และสามารถขยายออก ลดให้แคบลงได้ ลักษณะด้านในจะทำโค้งเว้าให้ทั้งสองข้าง และมีร่องฟันเพื่อใช้ในการจับงานกลม บริเวณปลายปากจะแบนเรียบมีร่องฟัน สามารถปรับปากให้แคบหรือขยายให้กว้างได้ ด้วยสลักเกลียว ซึ่งทำหน้าที่เป็นจุดหมุนให้จับงานทั่วๆไป ไม่ต้องการความละเอียดหรือความประณีตมากนัก เหมาะสำหรับจับงานร้อนและงานที่มีขนาดใหญ่ ที่คีมธรรมดาไม่สามารถจับได้ หรือการใช้งานเกี่ยวกับเครื่องกลและงานเครื่องยนต์ประเภทต่างๆ คีมคอม้านะครับ คีมคอม้าลักษณะจะคล้ายๆกับคีมปากขยายนะครับ เพราะคีมตัวนี้สามารถปรับระดับต่างๆได้นะครับ ตามล็อกตรงนี้นะครับ ว่าเราสามารถจะปรับขนาดให้ปากเล็ก ปากกว้างยังไงนะครับ มีล็อกอยู่นะครับ คีมปากขยายกับคีมคอม้าใช้ในการจับยึดท่อที่มีลักษณะใหญ่นะครับ ท่อแป๊บท่อเหล็กต่างๆนะครับ สามารถใช้แทนประแจเลื่อนหรือประแจเบอร์ต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
ว้าว
คีมชนิดต่อมาก็คือคีมล็อกนะครับ คีมล็อกนี่ต้องเป็นอุปกรณ์คู่ใจสำหรับงานช่างเลยนะครับ เพราะคีมล็อกเป็นคีมที่สามารถจับยึดได้แน่นนะครับ การปรับปากนะครับ เราสามารถปรับตรงสกรูตรงท้ายคีมนะครับ ว่าให้ขนาดปากใหญ่หรือแคบยังไงนะครับ มาดูคีมย้ำหางปลาบ้าง คีมย้ำหางปลาเขาจะออกแบบมาเพื่อย้ำหางปลา นี่นะครับ เรียกว่าหางปลานะครับ การย้ำเราจะมาดูเบอร์นะครับ 1.5 2.5 6.0 หน่วยตัวนี้จะเป็นหน่วยสแควร์มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนาดสายไฟนะครับ เห็นรูนะครับ ส่วนตรงนี้ออกแบบมาเพื่อใช้ตัดสายไฟนะครับ ตัวตรงนี้นะครับ ใช้ในการปอกสาย สายตัวนี้เป็นสาย VAF 2x2.5 เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เป็น 2.5 รูที่ 3 นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ในการปอกสายนะครับ เห็นไหมครับ
ว้าว
มาดูอีกชนิดหนึ่ง จะเป็นคีมปอกสาย ชนิดนี้นะครับ หลักการใช้ก็คือไอตัวนี้จะเป็นตัวบีบสายไฟไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวปอกสายไฟนะครับ ตรงใบมีดตัวนี้นะครับ สวยงามครับ คีมชนิดต่อมาก็คือคีมย้ำรีเวทนะครับ การใช้งานก็คือ จะเป็นการบีบอัดลูกรีเวทนะครับ ลูกรีเวทจะคือลูกอย่างนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม ยังไม่ได้ไลค์ ยังไม่ได้แชร์ เพจของ How to be นะครับ รีบๆเลยนะครับ อย่างที่ว่านะครับ ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลาครับ เพราะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ